จะรักจริงแท้แน่นอน ฉันจะจึงรัก อันนี้บรรยากาศใต้สถานีสยามนะครับผม ไม่เข้าสยามแล้วนะหิวข้าวละจะกลับไปหาของกินละ หิวหิวหิว ใช่แล้วครับพี่ ส่วนมากคนกรุงเทพไม่ได้ขับอย่างนี้นะเสียป๊อป คนต่างจังหวัดเท่านั้นแหละเหมือนผมนี่แหละ คือเอสตลอดตั้งนานเลย ฝั่งซ้ายมือเป็นสยามสแควร์นะครับ ฝั่งขวามือสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับสยามเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็สยามพารากอนนะครับ งงไปหมดแล้วครับพี่ปอนวิ่งทั้งวัน อ้าวเสียป๊อบเอ้ยอะไรกัน พอเลยจากสยามไปก็จะเป็นมาบุญครองนะครับ MBK Center นะฮะ อ๋อ นี่เหรอ แว่นท็อปเจริญนี่เหรอ อ่ะจอดเดี๋ยวจอดส่องแว่นท็อปเจริญหน่อยดีกว่า นี่เขาบอกว่าตึกแว่นท็อปเจริญ เปิดไฟใหม่สวยงาม นี่ไง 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 อ๋อเขาทำเป็นสามมิติเลยนี่ นี่โฆษณาสามมิติเลย เห็นไหมเฮ้ยไม่สามมิติ แค่ดิจิตอลเฉยๆ อ๋อเคียงใกล้เคียงใกล้เคียงสามมิติอยู่ใกล้เคียงอยู่ นี่นะนี่นะ ตึกเอ้ยมันเป็นตึกโทนะไม่ใช่แว่นท็อปเจริญซะหน่อย ซ้ายโรงหนังโดนทุบแล้วลิโดเหรอลิโดยังไม่โดนทุบ โดนแล้วเหรอ เรามีโฆษณาแบบนี้แล้วนะ